ชลประทานหน่อยครับ
ครับก็แต่เดิมนี่เรามีโครงการแผนเข็มใจเข็มมุ่งนะได้พัฒนาเครื่องมือแล้วก็กลไกในการวิจัยที่จะประหยัดน้ำแล้วก็ทำระบบอัตโนมัติในโครงการของแม่ภาคกลางมาแล้ว ในคราวนี้เราได้ทำสัญญาข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกรมชลกับวช ที่จะเอาใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาใช้ในโครงการแม่กลองซึ่งจะมีพื้นที่กว่าล้านไร่นะว่าจะสามารถจะใช้การบริหารเขื่อนแล้วก็การบริหารโครงการชลประทานให้สามารถจะมีความฉลาดแล้วก็ประหยัดน้ำได้ยังไง
ในส่วนของสถานการณ์น้ำปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์น้ำในปีนี้ก็หมายว่าช่วงประมาณ กันยาเป็นต้นไปแนวโน้ม ลานีญาจะเกิดขึ้นเต็มเต็มตัวมากขึ้นนะและแนวโน้มฝนจะตกมากกว่าปกติ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เป็นคาดการณ์ซึ่งกรมชลก็รับรู้ว่า แนวโน้มก็จะต้องพยายามช่วงนี้ก็จะปล่อยน้ำมากนิดหน่อยเพื่อให้เมื่อฝนตกมาเนี่ยจะได้มีช่องสำหรับเก็บในเขื่อนมากขึ้นแล้วก็ในลำน้ำด้วยก็ช่วงหลังจากกลางเดือนกันยายนก็มีแนวโน้มที่อาจจะเกิดฝนตกบางที่ได้ ก็น้ำท่วมได้บางที่